ครับ มื้อนี้ก็มาเอาอ้อยคือเก่าคีบอ้อย รถ แอล สี่สิบเจ็ด บ้านผาขามตำบลบริบูรณ์อำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่น อ่านี่ครับยกขึ้นสูงๆรถคีบ ติดคีบ จากผู้พี่น้องเพิ่นอยู่ทาง อำเภอคง จังหวัด นครราชสีมา ครับยกได้อีกอันนี้รถ พ่วงหกล้อไอ้สาลีหกล้อของรถไถ ท่วมลักเกินลักได้สบาย ก็โอเคตอบโจทย์อยู่ ก็มีขอตำนี้น้อยหนึ่งคือมันกะสิบังหนาเนี่ยก็แงกข้อเอา พวกเหล็กขั้นอยู่ข้างหน้าเนี่ย มันกะสิบังสายตาเนี่ย แต่ว่าการคีบอ้อยการยกโอเค นะครับ มื้อนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมื้อเช้าฝนตกลิ้นมื้อนี้วันที่ สิบสี่ธันวา สองห้าหกเจ็ดณบ้านผาขามตำบลบริบูรณ์อำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่น นะครับ อ่า แล้วคลิปหน้าค่อยพอกันไหมนะครับ แอล สี่สิบเจ็ด บ้านผาขามตำบลบริบูรณ์อำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่น ปฏิบัติงานจริง มื้อนี้วันที่สิบ หยังล่ะ สิบสามธันวา สองห้าหกเจ็ด ได้หลายเที่ยวแล้ว
อะไรวะ